ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจแรกของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรีนนทวัฒน์ ภักดีพงษ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ในพื้นที่อำเภอบัวลายและอำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ให้การต้อนรับคณะชุดตรวจจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งเดินทางมาตรวจสอบประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินโครงการเพื่อปรับปรุง พัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร ซึ่งสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนกรมทรัพยากรน้ำในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกันนี้ได้ชี้แจงและนำคณะชุดตรวจตรวจผลการดำเนินงานโครงการ ณ พื้นที่อำเภอบัวลายและอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนะคะ นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน จำนวน สิบ นาย ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดสกลนคร และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน อำเภอโคกศรีสุพรรณ จำนวน หนึ่งร้อย คน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำการล้างทำความสะอาดตลาดชุมชน ณ ตลาดชุมชนตองโขบ อำเภอศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน